วันนี้เราพาไปเก็บไข่นะคะ พาไปเก็บไข่
เอ้าเข้าวงไหนอ่ะ
เดินหม่องที่ว่าไปเลยตรงนี้แหละ ไข่มันเยอะแยะ
ไหนมันอยู่ตรงไหน
ไป ขึ้นไปทางนี้
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ มันจะมีรูอยู่เก็บไข่
มันลายมานี่จี
เห็นว่า
ใส่มึง
ข้าจะไปงานไรมันไม่ได้อันเก็บไข่
ป้าแต่ละหมื่นมันได้หลายพอดีเลยติ อู้มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ
เดี๋ยวให้แม่เข้าไปในพุ่นวะ
อุ้ย ปกติแม่เขาฟังไหน
แม่จกเอาอยู่นี่เลยนี่
เป็นโจ๊กอยู่นี่ก็เอาอยู่นี่ก็
แล้วก็จกป้อนออกมาใส่อันใส่แผงใส่แผงเลย
นี่บ่ฟังนี่บ่
แบบนั้นแหละ
คนไม่ได้เข้าไปบ่
บ่ คนบ่ต้องเข้าไปเอามาวางใส่แผงเลย มันสิบ่ได้แผงกลัวพุ่นติมัน วางดีๆก่อน เออนั่นแหละ ครับ
ญี่ปุ่นธรรมดากับสิมียืนบ่
เอาไม่ตะกี้มันบ่ฮู้มันฮู้แต่สิฮู้นี่แหละว่ามันต้องไข่อยู่ในท้องอันนี้
อ๋อติ
ตะกี้มันแย่งกันไข่
เออเออเออ
ตะกี้มันแย่งกันไข่อัน ห้างเดียว
แม่ซื้อมาจากอันโตกว่า10
มันว่า10 ตัวครับ นี่ใครมาขโมยไข่เธอ
เออลองนะ เดี๋ยวเอาอาหารมาให้ค่ะยินค่ะ
นี่ไงมาสอบหนึ่งนี่
พี่ฟิว ป้านี่นี่บักใหญ่เลยนี่นี่นี่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆดิ ไหน มาดูสิ กำลังเก็บไข่มานี่มา กำลังไป
แนวนั้นครับเก็บเอา ภาพบ่งาม พุ่นฟังพุ่นพุ่นประตูอยู่พุ่น
เอาเหรอตรงนี้เหรอยี่ฝากถ่ายภาพร่วม
มาทางนี้
ฟิว
เออแม่บอกร่างกายขามันเป็นแบบว่า ยางว่ารู้ว่ามันหอดผื่นไหม
สี่
ขามันปวด ทำยังไง
เปิดทางนั้นแหละ นี่ เปิดทางนั้นก็ได้
ขโมยไข่ตู้
มาขโมยไข่อีกแล้ว
อืม เอาแนวมาแลกเนี่ยมันว่า
โอ้ยยังไม่ได้กินข้าวสักวันเลยพะนะ
อืมแม่นอยู่เป็นตะจมอยู่เนาะ
เออเอาแนวมาแลกใช่ไหม
มาจับกันนะนี่มา
แลก
ไทย
แลกก็แลกขายก็ขาย
แม่สิเอาเนี่ยมาให้แลกมัน
ไข่ไก่นะคะไข่ไก่ เนี่ยมันต้องใส่น้ำบ่หรือว่า
ตะไคร้อยู่ครับ
ถือไป นั่นแหละนี่แม่ไปเอา อาหารมาแลก นี่ตัวใหญ่ๆพร้อมที่หมดนี่ บ่มีเวทหลอกแหลกดิ
แม่จะเอาปิดเลยบ่
กินเลยเพราะว่าเอาอาหารไทยทางที่ นี่มันยาไก่นี่ มันจะเปิดลงไป เทเลยจ้ะ อุ้ย หัว นี่มองมันอยู่นี่ เดี๋ยว
อ๋อ กินจั่งซี้บ่ คือกินง่ายแท้
เคลียร์พร้อมด้วยนั่น
นี่
เอาใส่เป็นถังว่างจั่งซั้นมันเลยบ่ได้ติ มันมากินกับพื้นบ่
นี่แหม นี่แหม
อ๋อ เพื่ออีหยังซั่นนี่
มันจังบ่เคลียร์
อ๋อ
คันบ่ให้ดินไปจั่งซี้มันเคลียร์ มันสิคลุกขี้ดิน
อืม
โอเคไหม
ยังกินเท่านั้นเหรอ
เอาเอ็น นี่ค่ะ เห็นเลย ไปทางโน้นค่ะ นี่ที่กินของเขาอยู่นี่ค่ะ นี่
แลกกับอีหยังนี่
แลกกับเก็บไข่ค่ะ แล้วอาหารไปกิน
ใส่ให้มันอีกแน่ กลัวรวยนั่น
น้ำก็ต้องเฮ็ดหม่องไว้อย่างดี บ่ให้มันเคลียร์
เอาอีกตัวหนึ่งไปใส่
มันเหลือเก้าไง
อ๋อ เก้าเหรอ
ใช่
ใช่ เหลือเก้า มีเก้า
ตัวหนึ่งมันนั่นอีหยังแค่นั้น
อันเมื่อกี้บอกพ่อไป
พอแล้วปานนี้ มื้อเช้าจังให้ไหม มันจังหอม
อืม